Motivation Podcast สวัสดีครับ วันนี้พบกับ EP 4 แล้วนะครับ กับหนังสือเป็นเศรษฐีเงินล้านด้วยตนเองของ Brian Tracy มาต่อกับเนื้อหาใน EP 3 เลยนะครับ เคล็ดลับความสำเร็จประการที่ 13 ให้ผู้คนกล่าวขวัญถึงในเรื่องความเร็วและความไว้ใจได้ของคุณ จงทำงานของคุณไม่ใช่เฉพาะงานของตัวเอง และก็ไม่ทำอย่างอื่นนอกเหนือจากนั้น แต่ให้ทำมากขึ้นอีกนิดด้วยความกระหายด้วยความตั้งใจ ซึ่งงานอันน้อยนิดที่เพิ่มขึ้นมานั้น มันมีค่ามากกว่าสิ่งที่เหลือทั้งหมดเลย คุณรู้ไหมครับว่าลูกค้าอาจจะเปลี่ยนใจจากเราได้อย่างรวดเร็วเพียงชั่วข้ามคืน เพราะว่าตอนนี้สื่อโฆษณาต่างๆเนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยมองเห็นเจ้านู้นเจ้านี้เต็มไปหมดเลย สิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับก็คือการสร้างชื่อเสียงในเรื่องของความรวดเร็ว การพัฒนาในเรื่องของการตอบสนองอย่างทันที และการเตรียมพร้อมสำหรับการลงมือที่แบบทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเคยเป็นไหมครับที่คุณสั่งซื้อสินค้าบางอย่าง 2 วัน 3 วันแม่ค้าออนไลน์ตอบ หรือบางครั้งเนี่ยแม่ค้าออนไลน์ตอบช้า คุณไม่อยากจะใช้บริการแล้วครับ เพราะฉะนั้นคุณจงรับมือในเรื่องนี้ครับว่าจะจัดการปัญหาให้กับลูกค้าหรือตอบลูกค้าได้ทันทีได้อย่างไร เมื่อลูกค้าต้องการรู้ข้อมูลต่างๆ คุณจะทำให้มันฉับไวได้อย่างไร นั่นคือโจทย์ของคุณครับ โอกาสในด้านการขายการบริการไม่เคยไปหาคนที่เชื่องช้า แต่โอกาสมักจะไปหาคนที่รับมือกับลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว ตอบลูกค้าอย่างรวดเร็ว ให้บริการอย่างรวดเร็ว และมีความน่าไว้ใจได้ครับ เมื่อคุณสามารถผสมผสานความสามารถในการเลือกทำงานที่สำคัญสูงสุด และก็มุ่งมั่นที่จะทำให้เสร็จอย่างรวดเร็ว คุณจะพบว่าตัวคุณเนี่ยจะเคลื่อนไปอยู่ข้างหน้าสุดเลยครับ และคุณจะได้รับโอกาสจากลูกค้ามากกว่า เมื่อคุณได้รับความไว้วางใจ ลูกค้าก็มักจะซื้อซ้ำซื้อเพิ่มครับ เพราะว่าเขาพอใจในบริการและการขายของคุณนั่นเอง แบบฝึกหัดในท้ายบทเรียนนี้นะครับ เขาบอกว่าให้เลือกงานสักงานหนึ่งที่คุณผัดผ่อนออกไปว่าจะเริ่มอยู่นั่นล่ะ หรืองานที่คิดว่าจะทำให้เสร็จสมบูรณ์ จงตัดสินใจที่จะลงมือทำเดี๋ยวนี้ นั่นหมายความว่าอะไรที่คุณมีงานค้างอยู่ตอนนี้ หรือโปรเจกต์ที่คุณค้างไว้อยู่ในหัว ให้เอามันมาทำเลยทันทีนะครับ เคล็ดลับความสำเร็จประการที่ 14 เตรียมไต่จากยอดถึงยอด เช่นเดียวกับนักไต่เขาเมื่อถึงยอดหนึ่งแล้ว ถ้าจะไปอีกยอดเขาหนึ่งก็ต้องลงมาที่หุบเขาซะก่อน จึงจะไต่ขึ้นไปยอดใหม่ได้ ชีวิตการทำงานก็เช่นเดียวกันครับ ในบทนี้นะครับ ไบรอัน เทรซี่บอกว่าอยากจะให้คุณเนี่ยพัฒนามุมมองให้ยาวไกล มองไปยาวๆ มองให้เหนือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มีอยู่เรื่องนึงครับที่โอป้าอยากจะแบ่งปันคุณ เขาบอกว่าคนสำเร็จเนี่ยจะมองไปข้างหน้าอยู่เสมอ ในขณะที่คนทั่วไปมองแค่ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องคาดการณ์ไว้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต อะไรจะเกิดขึ้นกับการเงิน อะไรจะเกิดขึ้นกับงาน ซึ่งมันกระทบกับงานของคุณ เพราะฉะนั้นจงเตือนใจตัวเองอย่างเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยเป็นวงจรเคลื่อนที่ขึ้นขึ้นลงลงมีแนวโน้มต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณคาดการณ์สถานการณ์เอาไว้ด้วยนะครับในธุรกิจของคุณทุกๆเดือนทุกๆปียิ่งจะดีครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถรับมือกับแต่ละสถานการณ์ได้ และแบบฝึกหัดในท้ายบทนี้นะครับก็คือให้ค้นหาและระบุวงจรเคลื่อนที่และแนวโน้มในธุรกิจของคุณตลาดกำลังจะเดินไปทางไหนเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรอะไรกำลังจะเปลี่ยนอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะหายไปและแน่นอนธุรกิจของคุณจะต้องทำอะไรให้ได้ผลเกี่ยวกับโลกอนาคตใบใหม่เพราะฉะนั้นจงเขียนใส่สมุดของคุณนะครับเพื่อเป็นการวิเคราะห์ว่าอะไรจะมาอะไรจะไปถ้าเกิดว่าคุณพลาดเรื่องนี้ก็จะมีผลกับธุรกิจคุณมากเลยทีเดียวครับ เคล็ดลับความสำเร็จประการที่15จงฝึกใช้วินัยในตนเองกับทุกๆเรื่องเลยวินัยในตนเองคือความสามารถในการทำให้ตัวคุณเองทำในสิ่งที่ควรจะทำณเวลาที่ควรจะทำไม่ใช่ว่าอยากจะทำหรือไม่ก็ตามนะครับเรื่องนี้ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับคนสำเร็จเนี่ยเวลาที่เขาจะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองเขาจะไม่เลือกครับว่าเขาชอบหรือไม่ชอบเรื่องนั้นแต่เรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ควรจะทำเขาก็จะทำครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงบันดาลใจอาจจะทำให้คุณเริ่มต้นครับแต่ว่านิสัยหรือวินัยครับจะทำให้คุณเนี่ยเป็นคุณสมบัติของเศรษฐีด้วยฝีมือตนเองเพราะฉะนั้นหากคุณสามารถรักษาวินัยให้กับตัวเองได้ในสิ่งที่คุณควรทำไม่ใช่เรียกว่าอุ๊ยฉันไม่ชอบทำฉันไม่ทำหรอกอันเนี้ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนสำเร็จเนี่ยเขาจะไม่หนีเลยว่าฉันชอบหรือไม่ชอบแต่ว่าถ้ามันควรทำฉันจะทำเอาแบบสรุปง่ายๆเลยนะครับคุณจะไม่ตั้งเป้าหมายโดยที่ใช้อารมณ์เป็นหลักฉันชอบฉันไม่ชอบแบบนี้ไม่เอานะครับคุณจะตั้งเป้าหมายโดยคิดถึงผลระยะยาวครับว่าถ้าฉันทำสิ่งนี้แล้วฉันจะมีอิสรภาพทางการเงินถ้าฉันทำสิ่งนี้แล้วฉันจะมีอิสรภาพทางเวลาแบบนี้เป็นต้นแล้วจึงออกแบบวินัยให้ตัวเองลงมือทำตามเป้าหมายนะครับ 90% ของคนส่วนมากนะครับชอบใช้อารมณ์ตัดสินซึ่งก็คิดถึงผลในระยะสั้นครับว่าฉันพอใจฉันไม่พอใจจึงไม่เคยลงมือทำมันให้จบสักทีหรือไม่เคยลงมือทำเลยเพราะฉะนั้นการตั้งวินัยคือการคิดถึงผลลัพธ์ในระยะยาวจงตั้งวินัยให้กับตัวเองนะครับ ความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ล้มเหลวอยู่ตรงที่คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะฝึกนิสัยการทำสิ่งที่คนล้มเหลวไม่ชอบทำ แล้วสิ่งเหล่านั้นคืออะไรกันครับสิ่งที่คนล้มเหลวไม่ชอบทำก็คือสิ่งที่คนประสบความสำเร็จเขาไม่ชอบทำเช่นเดียวกันครับแต่คนที่ประสบความสำเร็จก็ยังจะทำเพราะว่ามันเป็นการลงทุนทั้งแรงกายแรงใจมันให้ผลระยะยาวเพราะฉะนั้นอย่าลืมคิดถึงผลลัพธ์ในระยะยาวด้วยนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในขณะที่คนที่ไม่สำเร็จเนี่ยทำในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาผ่อนคลายความตึงเครียดครับเพราะฉะนั้นอะไรเครียดฉันไม่เอาทุกอย่างจะยึดติดกับอารมณ์ไปหมดเลย คนที่ประสบความสำเร็จนะครับเขามักจะเลือกทำสิ่งที่ยากก่อนเสมอจำเป็นและสำคัญก่อนมันก็คือการจัดลำดับความสำคัญครับเหมือนที่คุณได้ฟังใน EP กันก่อนและแน่นอนคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาอยากจะทำในสิ่งที่เขาพอใจมากกว่าง่ายดายสนุกสนานและแน่นอนครับมันให้ผลเสียในระยะยาวจริงไหมครับ คุณรู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่เราฝึกใช้วินัยกับตัวเองนะมันจะทำให้ความนับถือตัวเองเนี่ยพุ่งสูงขึ้นด้วยคุณจะเริ่มชอบตัวเองมากขึ้นคุณจะเริ่มเคารพนับถือตัวเองมากขึ้นและนี่แหละครับมันทำให้คุณมีความเชื่อและมั่นใจกับตัวเองมากขึ้นเวลาที่คุณออกไปทำธุรกิจเนี่ยความท้าทายในชีวิตจะเกิดมากแค่ไหนแต่คุณสามารถรับมือได้เพราะว่าคุณมั่นใจครับ หลายคนที่เจอปัญหาในชีวิตก็ไม่สามารถรักษาวินัยตัวเองได้เพราะว่ามัวแต่ไปห่วงไปพะวังกับในสิ่งที่เรียกว่าปัญหาแล้วก็เกิดอารมณ์ที่แย่ขึ้นมาแต่เชื่อเถอะครับว่าทุกๆอย่างมันเป็นบททดสอบว่าคุณจะสามารถทำตัวเองเนี่ยให้ทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดได้หรือเปล่าไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรมันเป็นบททดสอบครับที่มันจะทดสอบคุณว่าคุณจะจดจ่อกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆได้หรือเปล่าคุณต้องการสิ่งนั้นจริงๆได้หรือเปล่าเมื่อคุณผ่านบททดสอบได้แล้วคุณจะก้าวไปอยู่อีกขั้นหนึ่งระดับหนึ่งครับและตราบใดที่คุณผ่านบททดสอบไปแล้วได้เรื่อยๆคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆและคุณก็จะเริ่มนับถือตัวเองเรื่อยๆนะครับ ส่วนการบ้านในท้ายบทนี้นะครับโอป้าจะสรุปให้ง่ายๆก็คือตอนนี้คุณขาดอะไรอยู่ครับที่ทำให้คุณเนี่ยถูกขัดขวางจากความสำเร็จยกตัวอย่างเช่นคุณเป็นคนที่ทำอะไรไม่จบเช่นคุณเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งอะไรล่ะที่เป็นตัวหยุดและขัดขวางคุณเขียนออกมาใส่สมุดก่อนและข้อนี้นะครับตั้งเจตจำนงเลยว่าฉันจะมีวินัยทำเรื่องนี้ให้จบยกตัวอย่างนะคุณอ่านหนังสือไม่จบใช่ไหมครับคุณก็อาจจะตั้งปณิธานว่าฉันจะอ่านหนังสือวันละ10นาทีแล้วค่อยเข้านอนถ้าเกิดว่าฉันอ่านหนังสือ10นาทีฉันเป็นคนเก่งมากฉันสำเร็จและฉันจะสามารถสร้างยอดขายได้สูงขึ้นคุณอาจจะตั้งพันธสัญญากับตัวเองว่าถ้าคุณทำสิ่งนี้คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้นั่นหมายความว่าคุณเริ่มที่จะมองตัวเองในระยะยาวได้แล้วครับว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทในวันนี้ผลลัพธ์จะได้อะไรลองตั้งปณิธานกับตัวเองดูให้เป็นวินัยดูนะครับ เคล็ดลับความสำเร็จประการที่16จงปลดปล่อยความริเริ่มสร้างสรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดจงจำไว้เลยว่าจินตนาการสำคัญกว่าข้อเท็จจริงนักจงจำไว้เลยนะครับว่าคุณเป็นอัจฉริยะไบรอัน เทรซี่บอกว่าเราทุกคนนี่มีพลังสมองมีความไร้ขีดจำกัดมีความสร้างสรรค์สมองของเราเนี่ยมันมีเซลล์อยู่หมื่นล้านเซลล์ครับและแต่ละเซลล์เชื่อมโยงกันแค่มันไม่ถูกกระตุกขึ้นมาใช้แค่นั้นเองจงจำไว้เลยว่าคุณเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้จากสิ่งที่คุณมีอยู่ไม่ใช่การหาจากโลกข้างนอกนั่น มีปัจจัยอยู่3อย่างนะครับที่ทำให้ไอเดียสร้างสรรค์ของคุณมันถูกกระตุ้นนะครับข้อที่1เป้าหมายนั้นต้องมีความปรารถนาอย่างเข้มข้นคำว่าเข้มข้นแปลว่าอะไรครับคุณรู้สึกว่าคุณต้องได้มันเท่านั้นถ้าไม่ได้ไม่ยอมครับคุณจะทำทุกอย่างให้ได้มัน และข้อที่2ครับคุณถูกกดดันให้แก้ไขปัญหาที่เจออยู่ตอนนั้นเช่นคุณมีปัญหาเรื่องการเงินคุณก็ถูกกดดันจากหมายศาลคุณถูกกดดันจากธนาคารครับคุณจะต้องออกจากปัญหานี้ให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความสร้างสรรค์อาจจะมาจากปัญหาที่คุณถูกกดดันก็ได้นะครับโอป้าเองก็เคยเป็นคนที่เจอสิ่งนี้ครับถูกปัญหาเรื่องการเงินกดดันก็เลยทำให้มีความคิดสร้างสรรค์ว่าฉันจะทำยังไงให้มีเงินเพิ่มตอนนั้นก็เลยคิดเรื่องของการไลฟ์สดครับแล้วก็เริ่มออกมาสร้างตัวตนนะครับในโลกออนไลน์เป็นต้นครับและข้อที่3ครับคำถามที่คุณถามกับตัวเองเนี่ยที่มันเป็นคำถามเฉพาะกับตัวเองยกตัวอย่างเช่นอะไรจะทำให้ฉันไปต่อ อะไรจะทำให้ฉันดีขึ้นได้ อะไรคือทางแก้ปัญหากับฉัน ไม่ใช่มาตั้งคำถามผิดๆครับว่า เอ๊ะ ทำไมฉันถึงเจอปัญหาแบบนี้ ทำไมฉันถึงแบบแย่แบบนี้ ไม่เอานะครับ แบบนี้ หลายท่านอาจจะเริ่มกังวลใจแล้วใช่ไหมครับว่า ถ้าเกิดว่าฉันต้องมีไอเดียสร้างสรรค์นี่ฉันต้องคิดมากคิดหนักสมองฉันจะบวมสมองฉันจะแตกหรือเปล่า บอกเลยครับว่าไอ้สมองฝั่งคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันเปรียบเหมือนกล้ามเนื้อครับ ยิ่งคุณใช้มันมากเท่าไหร่ มันยิ่งแข็งแกร่งและยืดหยุ่นมาก ไม่มีหรอกครับสมองตรงสมองแตก ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเมื่อคุณคิดบ่อยๆเนี่ยมันจะถูกพัฒนาให้ดีขึ้นตามลำดับครับ มันจะทำให้คุณตัดสินใจได้เร็วขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ถูกมากขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้สิ่งที่คุณจะต้องฝึกก็คือ ฝึกสร้างกล้ามเนื้อจิตใจด้วยการฝึกฝนใช้งานเกี่ยวกับการออกไอเดียต่างๆนานาครับ และมันก็เหมือนกับการออกกำลังกายกล้ามเนื้อครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นครับ แล้วก็รูปร่างดีขึ้นใช่ไหมครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าคุณฝึกกล้ามเนื้อในการคิดไอเดียบ่อยๆ มันจะทำให้คุณตัดสินใจเก่งขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จในงานได้มากขึ้นครับ การบ้านในท้ายบทนี้สรุปง่ายๆให้เลยนะครับ คุณลองเขียนคำถามนี้กับตัวเองดูครับว่า ถ้าฉันจะทำรายได้ให้เป็น 2-3 เท่าเนี่ย ภายใน 1 ปี 2 ปี 3 ปี ฉันจะต้องทำอะไร ลองขบคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ และลงมือทำตามแผนนั้นครับ และสิ่งสำคัญก็คือ จงเขียนปัญหาที่คุณกำลังรู้สึกกดดันมากอยู่ตอนนี้ครับ อะไรเป็นสิ่งที่คุณกดดัน การเงิน ความสัมพันธ์ การงานหรือเปล่า หรือสิ่งใดๆ เขียนออกมาครับ แล้วลองคิดดูว่าอะไรที่จะเป็นไอเดียจากเรื่องที่คุณกดดันอยู่ตอนนี้ คำตอบมันคืออะไร เขียนมันลงไปเลยครับ แล้วถ้าเกิดว่าปัญหานี้ถูกแก้ไขหรือปัญหานี้มันนำมาซึ่งความสำเร็จ มันจะมีหน้าตาความสำเร็จเป็นยังไง คุณสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์นี้ จงเขียนไปให้มากที่สุดครับ โอเคครับ และมาถึงช่วงท้ายกันแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการฟัง Motivation Podcast นะครับ และสำหรับ EP 5 เนี่ยจะเป็น EP ที่จบนะครับ ก็คือตั้งแต่บทเรียนที่ 17 จนถึง 21 ครับ และหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 21 เคล็ดลับนะครับ จะเห็นได้ว่าเคล็ดลับแต่ละอันเนี่ยดูเรียบง่ายมากๆ และแน่นอนครับ อย่าไปคิดอะไรให้ยุ่งยาก ความซับซ้อนเป็นศัตรูของการลงมือทำนะครับ สำหรับใครที่อยากจะฟังย้อนหลังนะครับ ก็สามารถไปที่ playlist นะครับ หนังสือเป็นเศรษฐีเงินล้านด้วยตัวเองได้เลยนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ